เรื่องของรูปคลี่ของรูปเลขาคณิตสามมิติคำว่ารูปคลี่ก็คือเหมือนกล่องเราก็แกะแกะนะแกะออกเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในลักษณะของรูปคลี่แต่ละรูปเนี่ยเวลาคลี่ออกมาแล้วมันจะมีลักษณะยังไง เช่นอันแรกรูปเลขาคณิตสองมิติและรูปเลขาคณิตสามมิติมีความสัมพันธ์กันยังไงเช่นกล่องเนี้ย นะคะมันจะมีสี่เหลี่ยมทั้งหมดกี่ชิ้นหนูนับซิ ที่จะที่มันเอามาประกอบได้เนี่ย
หนึ่ง
หกไหมด้านข้างสี่บนหนึ่งล่างหนึ่งเป็นหก นะคะ ด้านข้างตรงนี้เราเรียกว่าหน้าข้างนะลูกนะไอ้ยาวๆตรงเนี้ย เดี๋ยวนะครูขอปากกาอยู่ไหนเนาะ
ห้า
อันนี้เราเรียกว่าหน้าข้าง นี่ตรงนี้ หน้าข้าง
แต่หน้า
มันอยู่ข้างๆเนี่ยอันนี้ก็หน้าข้างด้านหลังก็หน้าข้างอันนี้ก็หน้าข้างแต่ด้านบนตรงเนี้ยเราเรียกว่าหน้าตัด
ฐาน
หรือฐานเนาะเราเคยเรียนไปแล้วนะคะ
หน้าตัดหรือฐาน
นี่เวลารูปคลี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมเวลาแกะกล่องตัวนั้นออกมามันก็จะเป็นในลักษณะนี้เราเรียกว่ารูปคลี่ นะคะ ต่อไป
มี
จำนวนหน้าของปริซึมทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับจำนวนรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากในรูปคลี่และต้องมีรูปร่างเหมือนกัน และมีขนาดเท่ากันไม่งั้นถ้ามันมันขนาดไม่เท่ากันเนี่ยเวลามาประกอบเป็นกล่องกล่องก็จะเบี้ยวถูกไหม ต่อไปตัวอย่างรูปคลี่ของลูกบาศก์
ครับ
นี่ ลูกบาศก์รูปนี้เวลาแกะออกมาเนี่ยมันจะเป็นรูปนี้รูปด้านล่างนะคะเห็นไหม
ไม้กางเขน
อืมเวลาลองคิดสภาพเวลาเอามาประกอบกันนะคะมันก็จะกลับไปเป็นกล่องเหมือนเดิม นะลูกอันนี้เป็นรูปคลี่ของพีระมิด
พีระมิด
ฐานอะไรฐานอะไรบอกสิ
ฐานสี่เหลี่ยม
ถูกต้องฐานสี่เหลี่ยมฐานก็อยู่ตรงนี้นะลูกนะสำหรับใครที่ไม่รู้นะนี่ตรงนี้
หน้าข้างสามเหลี่ยม
เราเรียกว่าฐาน อืมอันนี้คือรูปคลี่เวลาเขาคลี่ออกมา ต่อไปรูปที่สามรูปคลี่ของทรงกระบอก บางคนอาจจะไม่เคยเห็นว่าทรงกระบอกสุดท้ายแล้วเวลามันคลี่ออกมามันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมหนึ่งผืนอันหนึ่งอัน วงกลมด้านบนวงกลมด้านล่าง นี่เหมือนล้อรถเลยนะคะ
ผมผมนึกว่ามันจะแบบว่ากลมไปทั้งอันเลย
อ๋อก็จะประมาณนี้แต่เวลาเราดูจากรูปมันอาจจะแค่วงรีถูกไหม แต่เวลารูปจริงๆมันคือวงกลมนะคะต่อไปรูปคลี่ของกลวยอืม
ครับ ฐาน
นะคะ
ฐานกลม
ตรงวงกลมด้านล่างตรงเนี้ย นะคะตรงวงกลมด้านล่างตรงนี้
มันเป็นฐาน
มันก็คือฐานแต่สุดท้ายแล้วเวลาเรามองมันอาจจะ เหมือนวงรีนะคะแต่เวลาแกะออกมาแล้วมันจะเป็นวงกลม
มอง
ต่อไป
มันจะเป็นโล่ง
รูปเลขาคณิตสามมิติเมื่อคลี่ออกมานะคะจะได้รูปประกอบที่เป็นรูปเลขาคณิตสองมิติที่สามารถประกอบกลับไปอยู่ในรูปเดิมได้ นะลูกนะ อันนี้ก็จะเป็นการตอบคำถาม ครูเชื่อว่านักเรียนสามารถทำได้นะคะรูปเลขาคณิตสามมิติรูปนี้เรียกว่ารูปอะไร เรียกว่ารูปอะไร
ต้องเขียนไหมครับครู
สี่เหลี่ยม
เรียกว่ารูป สามมิติสี่อ่า
ปริซึมสี่เหลี่ยม
ครูครับต้องเขียนไหมครับครู
ปริซึมสี่เหลี่ยมเขียนค่ะเขียนเลย ปริซึม
อ่าเผ็ด
ห้าร้อย
สี่เหลี่ยม หน้าร้อยเก้าสิบสี่
เก้าสิบ เปิดแป๊บนึงครับ
มีหน้าทั้งหมดกี่หน้าคำว่าหน้าทั้งหมดกี่หน้าก็คือมีหน้าข้างแล้วก็หน้าบน
หก
ฐานอ่าหกหน้า วันนี้พาทำไม่เยอะนะคะเมื่อทำเป็นรูปคลี่จะมีรูปเลขาคณิตสองมิติ อะไรบ้างอย่างละกี่รูปมีรูปอะไรบ้างเนี่ย
มีรูป
รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยม สี่รูปแล้วก็จัตุรัสเอ้ยสี่เหลี่ยมจัตุรัส
อ่า ผืนผ้าสี่ร
สูอง
ป อ่า รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส
สองรูป
อืมจัตุรัส สองรูปประมาณนี้เนาะ รูปเลขาคณิตสามมิติรูปนี้เรียกว่ารูปอะไรข้อสองแล้วนะ แบบเนี้ย
อืม
เราสามารถตอบได้ไหม ทำเองได้ไหม
ใช่ปะวะ
ผมไม่รู้ว่าผมเห็นว่าเลย
อืม นะคะก็จะประมาณนี้เนาะ
ปากกาน้ำเงินหาย
ลองทำเองก่อนเดี๋ยวครูดูก่อนว่ามันมีกี่ข้อ อ๋อ
มี หกข้อ
มันมีหกข้อ
แปดคูแปดแปด
แปดอ่ามีแปดข้อ ดังนั้น
ทำสาม
ดังนั้นลองทำเองแต่ไม่ได้ให้ส่งนะคะให้นักเรียนลองทำ ไม่ต้องถ่ายรูปส่งมานะคะลองทำก่อนเดี๋ยวคาบ วันพุธเดี๋ยวครูจะมาเฉลยให้ว่านักเรียนทำแล้วถูกไหม นะเดี๋ยวลองศึกษาดูเองนะคะหนึ่งสองสาม มันอยู่หน้าเดียวกันเนาะ
ออกอยู่ในเดียวกันสี่ห้าหกห้าหกเจ็ด
สี่ห้าหก แล้วก็เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
จะใส่
อ่ะลองทำดูนะคะ
งั้นเดี๋ยวต้องส่งเอาไง
มันไม่ได้ยากเลยเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยข้อสี่
ครูครับ
ว่า
ใช้ดินสอได้ไหมครับครู
ได้ค่ะได้ได้
ทำไม
ปากกา
โอเค
ตอนนั้นไปฉีดวัคซีนกับปากกาไปด้วยสมุดพอกลับบ้านมาอยู่ก็ลืม ไหน
ฮะ
อ่ะ เอางี้ดีกว่าทำทำเว้นดีกว่าเนาะ
Rice
หนึ่งให้ทำข้อ หนึ่ง
สองก็สอง
สาม ทำเลขคี่อะ เลขคี่มีเลขอะไรบ้าง
หนึ่งสามห้าแปด
หนึ่งสาม
สามห้าเจ็ด
ห้า
แล้วก็เจ็ด
อ่ะแล้วก็เจ็ดแค่นี้พอ หนึ่งสามห้าเจ็ด
ครูครับหน้าไหนครับ
ครับ หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ร้อยเก้าสิบห้า ร้อยเก้าสิบหก
ร้อยเก้าหก
ซึ่งให้ทำข้อหนึ่งเอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะ
หนึ่งสามห้าเจ็ด
ข้อหนึ่ง วงไว้เลยข้อสาม ข้อห้า แล้วก็ข้อเจ็ดดังนั้นมีกี่ข้อหนึ่งสามห้าเจ็ด
เอ้ยข้อเก้าไม่มี
มีสี่ข้อ นะคะมีสี่ข้อที่จะต้องทำเดี๋ยวชั่วโมงหน้าวันพุธครูจะเรียกถามทีละคน ส่วนข้อที่เหลือใครอยากทำสามารถทำได้นะใครไม่ทำก็ไม่เป็นไร แต่ข้อ
ใครไม่ทำก็ได้ใช่ไหมครู
ข้อหลักๆเลยที่ให้ทำคือหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด นะคะพอถามต้องสามารถตอบได้นะ โอเค จบแล้วมีใครจะถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับงาน
จบแล้ว
ทำเฉพาะข้อหนึ่งข้อสามข้อห้าแล้วก็ข้อเจ็ดลองทำดูนะคะลองทำดู
ดู
ข้อที่เหลือไม่ต้องทำนะคะข้อที่เหลือไม่ต้องทำหน้าเริ่มต้นที่หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เนาะหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ จนถึงนะหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบหก แต่ไม่ได้ทำทุกข้อนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งข้อหนึ่งข้อสามข้อห้าแล้วก็ข้อเจ็ด แค่นี้จบแล้ว โอเค
โอเค เออ
สำหรับวันนี้ พอไว้แค่นี้นะคะสามารถออกไปทำงานได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ